สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมผมจะ present โปรเจกต์ที่ หก Work for Project ขององค์การบริหารส่วนตำบลบางหลวง ในส่วนของขั้นตอนการขึ้นทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แบบเก่า ยื่นแบบคำขอขึ้นทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สอง เจ้าที่ตรวจสอบเอกสารหลักฐาน สัมภาษณ์และบันทึกข้อมูล สาม นำเอกสารเสนอคณะกรรมการตรวจสอบคุณสมบัตินำไปสู่การตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่อบตบางหลวงในเดือนธันวาคมของทุกปี และนำไปสู่ผู้สูงอายุรับเบี้ยยังชีพในปีงบประมาณถัดไป โอนจากกรมบัญชีกลางผ่านธนาคารของผู้มีสิทธิ์ รวม สาม ขั้นตอนระยะเวลาบริการ ยี่สิบ นาทีต่อราย แบบใหม่ หนึ่ง ยื่นแบบคำขอขึ้นทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สอง นาที สอง เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบหลักฐานและคุณสมบัติ และรับขึ้นทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่ง นาที สาม ตรวจสอบรายชื่อณอบตบางหลวง กำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือจะทำรายงานไว้บนเว็บไซต์ของหน่วยงาน สี่ รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนตุลาในปีงบประมาณถัดไป รวม สี่ ขั้นตอนระยะเวลาบริการ สาม นาทีต่อราย เหตุผลและรายละเอียดของการเปลี่ยนแปลง หนึ่ง แบบใหม่มีการนำเอาสื่ออิเล็กทรอนิกส์เข้ามาในขั้นตอนการดำเนินการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและทำให้ประชาชนสามารถตรวจสอบรายชื่อผ่านทางออนไลน์โดยไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงาน และ สอง ช่วยลดระยะเวลาในการดำเนินงาน
องค์การบริหารส่วนตำบลดอนข่อย ขั้นตอนการลงทะเบียนรับส่งหนังสือราชการ แบบเดิม เจ้าหน้าที่ธุรการรับหนังสือราชการ สอง หัวหน้าสำนักปลัดตรวจสอบและแยกฝ่ายกองที่รับผิดชอบ ระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมง สาม เจ้าหน้าที่ธุรการเสนอหัวหน้าสำนักปลัดเพื่อพิจารณา ระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมง สี่ เจ้าหน้าที่ธุรการลงทะเบียนรับหนังสือ ระยะเวลา สามสิบ นาที ห้า เจ้าหน้าที่ธุรการดำเนินการส่งมอบให้ตามกองต่างๆที่ได้รับมอบหมายระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ขั้นตอนการลงทะเบียนรับส่งหนังสือราชการแบบใหม่ หนึ่ง เจ้าหน้าที่ธุรการรับส่งหนังสือราชการ สอง หัวหน้าสำนักปลัดตรวจสอบและพิจารณา ระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที สาม เจ้าหน้าที่ธุรการลงทะเบียนรับส่งหนังสือ ระยะเวลา สามสิบ นาที สี่ เจ้าหน้าที่ธุรการดำเนินการแยกฝ่ายและส่งมอบให้ตามกองต่างๆที่ได้รับมอบหมาย ระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมง เหตุผลและรายละเอียดการเปลี่ยนแปลง หนึ่ง ลดขั้นตอนการทำงานของหัวหน้าสำนักปลัด โดยให้หัวหน้าสำนักปลัดตรวจสอบและพิจารณาพร้อมกัน และให้เจ้าหน้าที่ธุรการดำเนินการแยกฝ่ายกองแทน สอง ลดระยะเวลาการดำเนินงานของหัวหน้าสำนักปลัด
องค์การบริหารส่วนตำบลบางแขม ขั้นตอนการดำเนินงานการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์แบบเดิม ประชาชนร้องเรียนร้องทุกข์ภายใน สิบ นาที เจ้าพนักงานประชาสัมพันธ์รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์บันทึกนำเสนอต่อปลัดอบตภายใน หนึ่ง วัน ปลัดอบตพิจารณาสั่งการให้หน่วยงานผู้มีหน้าที่รับผิดชอบภายใน หนึ่ง วัน ประธานศูนย์บรรเทาทุกข์พิจารณาสั่งการให้กองที่เกี่ยวข้องเป็นผู้รับผิดชอบภายใน หนึ่ง วัน หัวหน้ากองผู้รับผิดชอบ สั่งการให้เจ้าหน้าที่ไปปฏิบัติการลงพื้นที่จริงภายใน หนึ่ง วัน เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติบรรเทาความเดือดร้อนและแจ้งผลการดำเนินงานกับประชาชนภายใน หนึ่ง วัน หมายเหตุระยะเวลาทั้งหมด ห้ ห้าถึงหก วัน ขั้นตอนการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์แบบใหม่ โดยการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ ประชาชนร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านผู้ใหญ่บ้านภายใน สิบ นาที ตัวแทนผู้นำประชาชน ผู้ใหญ่หมู่บ้านส่งเรื่องผ่านทางกลุ่มไลน์ Open Chat ที่มีหัวหน้าของแต่ละฝ่ายของอบตบางแขม รวมทั้งปลัดอบตในการรับเรื่องภายใน ยี่สิบ นาที ปลัดอบตอนุมัติให้หัวหน้าฝ่ายเสนอส่งคนไปบรรเทาทุกข์ความเดือดร้อนของประชาชนภายใน สิบห้า นาที เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบแจ้งผลการดำเนินงานกับประชาชนภายใน สอง วัน หมายเหตุในการเพิ่มประสิทธิภาพในการลดเวลา เพื่อให้การทำงานรวดเร็วขึ้น และตอบสนองความพึงพอใจของประชาชนที่มาใช้บริการ
เทศบาลตำบลขุนแก้ว การรับส่งหนังสือราชการแบบเดิม หนึ่ง ผู้บังคับบัญชามอบหมายงานพิมพ์ สอง จัดพิมพ์รายงานเอกสาร สาม ตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารพิมพ์ให้เรียบร้อย สี่ เสนอเอกสารให้กับหัวหน้างานตรวจสอบเซ็นลงนาม ห้า ออกเลขทะเบียนส่งและวันที่ส่ง หก ทำสำเนาเอกสารเก็บไว้ที่หน่วยงาน เจ็ด จัดส่งเอกสารให้แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หมายเหตุระยะเวลานะครับประมาณ สองถึงสาม วัน การส่งหนังสือภายนอกจะส่งทางแฟกซ์หรือทางไปรษณีย์ที่ต้องใช้ระยะเวลานาน แบบใหม่ หนึ่ง ผู้บังคับบัญชามอบหมายงานพิมพ์ สอง จัดพิมพ์รายงานและเอกสารตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารให้เรียบร้อย สาม เสนอเอกสารให้หัวหน้างานตรวจสอบเซ็นลงนาม สี่ ออกเลขทะเบียนส่งและวันที่ส่ง ห้า ทำสำเนาเอกสารเก็บไว้ที่หน่วยงาน หก ส่งหนังสือทางสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ของแต่ละหน่วยงาน หมายเหตุระยะเวลานะครับประมาณหนึ่งวัน เหตุผลการลดขั้นตอนและเปลี่ยนวิธีการ หนึ่ง การที่ต้องเอาการตรวจสอบมารวมกับการจัดพิมพ์รายงานเพื่อให้เกิดความรวดเร็ว เพราะการจัดพิมพ์ก็ต้องตรวจสอบอยู่แล้วก่อนที่จะส่งรายงานเอกสาร สอง การที่ต้องเปลี่ยนไปเป็นส่งทางสารบัญอิเล็กทรอนิกส์เพื่อเพิ่มความรวดเร็วและลดระยะเวลาความแตกต่างนะครับ คือส่งเป็นไฟล์งาน พี ดี เอฟ ไปทางระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์หรือทางอีเมลของหน่วยงาน แทนที่จะส่งแบบแฟกซ์หรือไปรษณีย์ที่ต้องใช้ระยะเวลานาน